มาดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลยสัตว์เยอะแยะมากมายเลยมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โห นี่เราก็เจอของเล่นชิ้นแรกเลยนะครับก็คือเจ้านี่นะครับเป็นไอตัวเป่าฟองนั่นเองนะครับดูนะครับมันจะไปเป่าฟองอะไรเราจะเทน้ำเข้าไปอย่างนี้ นี่มันจะจุ่มน้ำนะครับทำกันจะเป่าฟองนี้ โอ้ ดูสิครับ เท่มากเลยดู นี่ตัวต่อไปนะครับเราจะให้ดูครับก็คือเจ้าช้างนะครับ เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับเพราะมันโดนพ่นฟองใส่นะครับนี่ อันนี้ก็ช้างอีกตัวหนึ่งนะครับช้างส้มกับช้างสีน้ำตาล ครับดูนะครับว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน ไปแล้วนะครับโอ้ช้างส้มรู้สึกจะวิ่งเร็วกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นเจ้า zebra นะครับก็คือเจ้าม้าลายสองตัวครับลองมาวิ่งแข่งกันดูมา zebra นี่ไปแล้วนะครับ โอ้โห ล่วงนะครับ ต่อไปก็เป็นเจ้า buffalo นะครับคือเจ้าควายนั่นเองนะครับ เจ้าควายนะครับ เอา ควายขาหักอ่ะ นี่ buffalo เขียว green buffalo นะ buffalo วิ่งแข่งกับ cow นะครับนี่ก็วัว อันนี้เจ้าลิงกอริลลา ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้า dinosaur เนี่ยโอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเค bye bye